สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลานี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์งานเงินคุณจะไปในทิศทางใด มากันที่ราศีตุลค่ะ ราศีตุล เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ยาวการดูดวงนี้ ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณค่ะ นะจ๊ะ อ่ะ มาดูซิว่าราศีตุลในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ทะเลาะกับตัวเองเหรอคะ หงุดหงิดเหรอคะ ไม่ได้ดังใจเหรอคะ มันเป็น มันไม่ได้เป็นไปตามคาดหมายหรอจ๊ะ มีเรื่องที่คุณจะต้องเสียใจคิดหนักคิดมากเสียดาย คิดถึงคนรักเก่าอยู่หรอจ๊ะ การเริ่มต้นใหม่ๆ การเดินทาง การเฝ้ารอ การหา connection หาความรู้ไปเรื่อยๆ และแล้ว Four of Cup เซ็งเป็ด นั่งเซ็งเป็ดอยู่ตรงนี้ อ่ะ มา ราศีตุล <laughs> ในเดือนนี้ตุลไม่ค่อย happy นะ รู้สึกถึงความไม่ค่อย happy เลย ตุลจ๋า มาไพ่ใบแรกของคุณ ห้าไม้เท้า มองถึงสถานการณ์ที่คุณเจอนะตอนนี้ ห้าไม้เท้ามันเหมือนทะเลาะกับตัวเองยังไม่เสร็จเลย หรือว่าการทำงานบางทีไม่มีสมาธิ คนเยอะวุ่นวาย คนกลุ่มใหญ่ๆ มีเรื่องขัดแย้ง มีความเบื่อหน่าย มีสัญญาณไม่ดี มันสัญญาณที่ไม่ดีรายได้หดหายเหรอจ๊ะ ระวังการมีปัญหาเนื่องมาจากคนอื่นอยู่ดีๆก็คนเข้ามาแทรกแซง หรือความรู้สึกว่าดูเป็นช่วงเวลาแย่ๆเหนื่อยๆรายรับกับรายจ่ายไม่สมดุลกันเลย มักมีค่าใช้จ่ายเยอะจากคนรอบข้างคนนู้นขอคนนี้ขอคนนั้นขอ ยังมีปัญหาจุกจิกรายได้กับรายจ่ายไม่สมดุลต้องระวังนะคะ บางทีก็ไม่อยากจะจ่ายแต่ก็ต้องจ่ายไปลักษณะแบบนั้น มีปัญหาในเรื่องการทำงาน การทำงานที่มันไม่ค่อยส่งเสริมสักเท่าไหร่คู่แข่งเยอะทีเดียว หรือว่าทำงานซ้ำๆเดิมๆต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานน่ะ ปัญหาในการทำงานดูมันวุ่นวาย ดูอุปสรรคที่มากับคนก็ได้ บางทีเราทำงานอยู่แล้วคนมายุ่งวุ่นวายกับเราเกินไป สมาธิไม่มี อารมณ์นั้น เตือนถึงปัญหาที่ทำงานเป็นทีมด้วยนะ บางคนทำงานบริษัททำงานเป็นทีมอย่างเงี้ย มันก็มันก็มีคนขัดแข้งขัดขาขัดใจอะไรอารมณ์ประมาณนี้ เหมือนว่าถ้าทำงานคนเดียวก็ยังไม่ได้ความรู้สึกที่มันเต็มที่นัก มันเหมือนกับทำไปงั้นแหละทำแล้วไม่ได้อะไรเลย แต่ก็ยังตะบี้ตะบันจะทำมันอะไรอย่างนี้ นะจ๊ะ <laughs> ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรก็ทำอย่างนี้มาตลอดต้องหาวิธี ลองเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนแนวทางหาจังหวะหาอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตดู อ่ามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นก็ได้ มีเรื่องของความผิดหวัง มีความทุกข์ในใจ เสียใจกับข่าวร้ายที่บางคนอาจจะสูญเสียสัตว์ สัตว์เลี้ยง หรือมีเรื่องบางอย่างที่เกินความคาดหมาย เกินความคาดเดา ความรู้สึกสูญเสียน่ะ ความรู้สึกสูญเสีย อืม บางคนอาจจะรู้สึกเสีย เสียอะไรก็ตามซื้อของแล้วไม่ตรงปกก็ได้ เสียใจซื้อของมาแล้วโอ๊ยคิดว่ามันจะดีซื้อมาแล้วมันไม่ตรงปกเลยอย่างนี้ก็ได้นะ จิตตกอะช่วงนี้มีความรู้สึกการงานมาทำให้คุณจิตตก ความสัมพันธ์ ความรู้สึกเหมือนกันรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกอ้างว้าง ไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกรวมๆแล้วงานยังเดินต่อไปได้ เออมันอาจจะไม่ได้ดังใจเราบ้างแหละนะมันอาจจะเป็นเพราะผู้คนเพราะสถานการณ์หรือเพราะโอกาสหรือเราต้องเปลี่ยนแนวทางสักนิดหนึ่งในการทำอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นมองถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตช่วงนี้คุณอาจจะต้องเปลี่ยนงานใหม่หรือไปโฟกัสกับงานบางงานหรืองานบางงานที่เคยทำก็กลับไปทำงานตรงนั้นก็ได้ มองถึงสถานการณ์งาน งานที่แบบ ที่เราเคยคิดอะ เราคิดไว้แล้วเราวางแผนไว้แล้วแล้วเราไม่ได้ลงมือทำอะก็มีโอกาสเอางานกลับมาทำสังสรรค์บ้างนะคะสังสรรค์บ้างนะเพราะว่า มันอยู่ความรู้สึกของคุณบางทีมันก็เบื่อเบื่อน้อยๆเซ็งเซ็งนั่งเซ็งเป็ดเกิดความวุ่นวายใจหรือมีอะไรบางอย่างที่เลือกแล้วไม่ลงตัวบางทีก็สับสนในความต้องการของตัวเอง ไอ้นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ย มีเรื่องไม่แน่ใจเกิดความรักหลั่นในความรู้สึกของคุณ ต้องอยู่กับสิ่งที่คุณไม่พอใจอยู่บ่อยๆเนาะบางครั้งเราต้องอยู่กับสถานการณ์ที่ที่เราก็ไม่ค่อยพอใจแต่เราก็ต้องทนอยู่อะ <laughs> เราก็ต้องทน จะมีเงินจะมีเงินหรือค่าใช้จ่ายที่น่าสนใจเข้ามาต้องทบทวนเงื่อนไขนะคะระหว่างการซื้อของที่ไม่มีตำหนิของไม่ดีเป็นช่วงเวลาที่คิดหนักเหมือนคุณเบื่อเบื่อเซ็งๆนะจริงๆผิดหวังเบื่อเบื่อเซ็งๆหน่อยๆเออช่วงนี้หงุดหงิดเอาเงี้ยภาพโดยรวมคือหงุดหงิดตุล บางทีการนั่งทำงานอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำดีไหมทำต่อไปแล้วจะได้อะไรหรือเราจะไปเปลี่ยนอาชีพหาอาชีพใหม่เออหรือเราจะเปลี่ยนแนวทางในการทำงานก็ได้ลักษณะแบบนั้นก็ได้นะคะมองถึงความรู้สึกที่มันโอ้ โอระเหเลยประมาณเนี้ย ทะเลาะกับตัวเองจริงๆเบื่อตัวเองเบื่อคนรอบข้างเบื่อความรู้สึกเก่าๆเบื่ออะไรที่ซ้ำซากจำเจนั่นแหละมันพาให้จิตใจคุณหดหู่ไปหมด ขอดูที่จะไปทะเลาะกับใครเขานอ The Devil แม่เจ้าไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ้างนะคะเจ้าที่เจ้าทางแรงทีเดียวเนี่ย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 มองถึงการทะเลาะการแตกแยกความไม่สามัคคีกันเบื่อคุยกับใครแล้วก็ใครก็ไม่เข้าใจเราหรือเราก็ไม่เข้าใจคนอื่นอยากเดินทางเดินทางสักหน่อยก็ดีนะออกจากบ้านบ้างค่ะเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ้างเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดสถานการณ์ที่เจออยู่ตอนนี้อารมณ์ของคุณก็ตามหรืออะไรของคุณก็ตามที่เจออยู่เดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายไปมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่อยใจเย็นๆสักนิดหนึ่งเออบางทีมันหงุดหงิดเกินไปอ่ะพอความหงุดหงิดมันเข้าใส่เราแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเบื่อเราหน่ายเราไม่อยากทำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ ความรัก บางคนอาจจะเสียใจกับความรักก็ได้คิดถึงคนรักเก่าอยู่เลยจ้าคิดถึงคนเก่าๆคิดถึงคนไกลคิดถึงคนที่แบบที่ผ่านมาเราอาจจะไม่เคยทำอะไรเพื่อเขาเราไม่มีเขาเรารู้สึกเซ็งรู้สึกเบื่อรู้สึกหน่ายเราเฝ้ารอการกลับมาหรือเฝ้ารอการพูดคุยหรือเฝ้ารอเขาอะไรอย่างนี้อารมณ์นี้สิบดาบบางคนกำลังเลิกลากับคนรักนะคะใช่มันเหมือนกับ มันเหมือนบางคนอาจจะทะเลาะกันก็ได้อาจจะทะเลาะกันหงุดหงิดใส่กันแล้วก็หายกันไปเดี๋ยวก็กลับมา อ่ะมาดูความสัมพันธ์ที่ คนโสดกัน คนโสดสี่ดาบเลยนะคนโสดสี่ดาบสี่ดาบ คนโสดยังมองไม่เห็น ยังมองไม่เห็นคุณคุณมีคนเก่าๆอยู่ไหมคนโสดยังคงยังคนคิดถึงคนรักเก่าหรือว่า คุณมีความสุขกับการอยู่กับครอบครัวนะ เอออาจจะมีข่าวดีในเรื่องครอบครัวข่าวดีปนข่าวเศร้าก็ได้เออประมาณว่าก็ดีนะแต่มันก็เศร้าใจนะอะไรอย่างนี้ก็ระมัดระวังด้วยข่าวดีมาปนข่าวร้ายเกี่ยวกับครอบครัวอาจจะได้มาอย่างเสียไปอย่าง นะจ๊ะคนโสด ยังโสดไปก่อนยังต้องโสดไปก่อนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณคิดเถอะว่าคุณโชคดีแล้วที่คุณรักตัวเองเป็นและคุณรู้จักเลือกที่จะรักตัวเองเป็นค่ะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะมันเหนื่อยกับเขาเหลือเกินคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาค่อนข้างมั่นใจในตัวเองมั่นใจมั่นหน้ามั่นตามั่นความคิดของเขาเขาคิดว่าเขาถูกเสมอเอออารมณ์นี้นะจ๊ะ อ่ะ รักซ้อนรักสามเศร้า รักซ้อนค่ะวนไปวนกลับนะ คุณคิดถึงใครบางคนพยายามจะตัดสินใจ อ่าคุณอาจจะดีลกับราศีกุมราศีสิงห์ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟธาตุลมมีหมดเลยนะจ๊ะ เออรักสามเศร้ารักซ้อนหรือรักที่มีปัญหารักที่มีประเด็น ก็ยังคงรักเขาแต่ก็พยายามจะตัดใจพยายามจะทำใจแล้วก็บางทีคุณอาจจะรับรู้ถึงปัญหาเดิมๆที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละคุณรับรู้คุณโอเคคุณอยู่ได้คุณพยายามมองเรื่องของรักซ้อนเป็นเรื่องที่ ที่ปล่อยมันไปประมาณนั้น อ่ะเรื่องที่คุณต้องระวังในเดือนนี้ค่ะ อ่าระวังการถูกโจรกรรมข้อมูลนะคะเออ ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะเหนื่อยๆพักๆเออชีวิตเหนื่อยๆชีวิตเบื่อๆเซ็งๆแล้วรอรอการหลุดพ้นรอเวลารออนาคตรอคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลรอตัดสินใจรออะไรก็ไม่รู้ถ้ามีคดีความก็อาจจะได้ความเป็นธรรมอาจจะมีการเซ็นสัญญาลงนามเอกสารต่างๆในเดือนนี้นะจ๊ะอ่านสัญญาดีๆว่าใครให้เราเซ็นอะไรนะคะอาจจะขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความอาจจะไม่ใช่ตัวเราแต่เป็นกับคนอื่นก็ได้ ทุกข์ใจอยู่นะ อยากให้คนมาช่วยเหลือนะจ๊ะอยากให้คนมา support ใจดูแลใจฮิวใจนั่นแหละโอเคไหมอ่ะ ประมาณนี้ สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังคืออารมณ์ค่ะไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรกับคุณ คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืม ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มา แอส ไอ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ